ค่ะสำหรับพาวนะคะก็คือตอนแรกที่มาทานอาหารคลีนนะก็เป็นเพราะเคยเป็นซีสต์ในท้องตอนนั้นก็คิดว่าเอ้ยเราอ้วนอ่ะทำไมเราแบบตัวเล็กแล้วทำไมเราถึงลงพุงเราเคยเจ็บป่วยมาแล้วเราจะรู้เลยว่าเนี่ยเราอยากจะดูแลร่างกายตัวเองมากแค่ไหนค่ะซึ่งการทานอาหารคลีนสำหรับคนที่เริ่มทานแรกๆก็อาจจะยากหน่อยนะคะแต่ว่าถ้าทานถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเออเรามีความสุขไปกับมันค่ะเพราะจริงๆแล้วอาหารคลีนมันก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะมันก็คือแค่การที่เราอะเอาวัตถุดิบธรรมชาติมาทานโดยที่เราไม่ผ่านการปรุงแต่งมากเท่านั้นเองส่วนสำหรับการออกกำลังกายของพาวไม่ค่อยได้ออกกำลังกายค่ะเพราะว่าหนึ่งเราไม่ค่อยมีเวลาเราเรียนหนังสือเราดูแลทำงานนั่นนี่แต่วันนี้ค่ะมา Fitjunctions ค่ะมีเป้าหมายว่าเราจะได้อะไรกลับบ้านไปวันนี้ก็จะมาออกกำลังกายกับพี่ฟ้าใสค่ะจะเป็นการออกกำลังกายเน้นเกี่ยวกับ bodyweight นะคะก็คือใครที่ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเวลาไม่ได้เข้ายิมหรือว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ในห้องนอนก็สามารถทำได้ค่ะถ้าเราว่างปุ๊บนึกออกเราก็ทำก็ได้นะคะไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยง่ายๆเลยค่ะก็เดี๋ยววันนี้มาออกกำลังกายกันนะคะ
วันนี้นะครับรายการ Workout with me นะครับ Free Knowledge เนี่ยเราก็อยู่กับน้องพราวนะครับเป็นแอดมินเพจดังมากนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ใครที่ยังไม่ได้รู้จักนะครับ ก็เข้าไปติดตาม follow page น้องได้นะครับ แล้วก็ขายของให้น้องเลยนี่หนังสือใครที่สนใจ
รู้สึกเกี่ยวกับ
weight training ก็ซื้อของผม ใครที่สนใจอาหารคลีนเมนูนะครับ ที่น่าสนใจก็ไปดูของน้องนะครับ
ค่ะถ้าควบคู่กันไปก็จะยิ่งดีเลยเนาะทั้งได้ทั้งกินแล้วก็ได้ทั้ง
ใช่
workout ด้วยค่ะ
ถูกต้องนะครับ ก็วันนี้เนี่ยอย่างที่น้องบอกคือเราอยากจะมาพัฒนาอะไรนะ
อยากจะพัฒนาเกี่ยวกับทักษะการออกกำลังกายโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์มากหรือว่ามีพื้นที่มากหรือเข้ายิมค่ะจะได้ลดความยุ่งยากอะเนาะพี่ฟ้าใส
โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวพี่จะเซตเป้าหมายให้เลยนะครับว่าดูจากทรงประมาณนี้เราต้องทำอะไรบ้างเนาะสำหรับคนผอมนะครับที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแบบ
ค่ะ ค่ะ
weight training เนี่ยนะฮะเขาจะมีปัญหาคือกล้ามบริเวณด้านหลังไม่ค่อยแข็งแรงเราอาจจะนั่ง posture ห่อ ทีนี้เนี่ยน้องอยากจะพัฒนาทั้งท้องแล้วก็ขาด้วยนะครับท่าที่เราจะให้เล่นในวันนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่อยู่ที่บ้านนะครับแล้วอยากจะฟิตกระชับกล้ามเนื้อทั้งตัวสำหรับท่าแรกที่จะให้เล่นนะครับก็คือการ warm up ก่อนเราอยากจะ warm ตั้งแต่ช่วงบนเลยนะครับก็ขอหมุนไหล่แบบนี้นะครับ
ได้
ท่านี้จะเป็นท่าที่ช่วยวอร์มช่วงบริเวณท้องนะครับ คือ oblique หรือว่ากล้ามท้องด้านข้างของเรานะครับ แล้วก็ช่วยวอร์ม
กับหลังด้วยไหมคะ
ใช่ ที่จริงวอร์มทั้งตัวเลย เนื่องจากว่าเรามีการหมุน
อืมเรามีปี
ทีนี้เนี่ยท่านี้นะครับที่อยากจะให้ทำเวลาพอหมุนเนี่ยเอวมันไปด้วย
ค่ะ
ทีนี้เราลองย่อเข่านิดนึงแล้วไม่ให้ไม่ให้เอวหรือว่ากระดูกตรงนี้เราหมุนไปด้วย
ไม่
จะเริ่มยาก
ประมาณนี้ไหม
อ่าแล้วเราจะลองไม่ต้องเหวี่ยงดู คือเราจะค่อยๆไป
อ่าเราก็
อ่า แล้วก็ค่อยๆกลับ นะครับ สังเกตดูว่าเท้าอยู่กับที่
เท้าอยู่กับที่ทรงสะโพกตรงนี้อยู่กับที่แล้วเราก็จะหมุนขึ้นไปส่วนบนประมาณนี้
ใช่ เพราะวันนี้เราจะเล่นกล้ามท้องกันเนี่ยก็ต้องมีการ warm up ทั้งตัวนะครับ ทีนี้เราจะมีการยกขาก็คือยกอย่างนี้
ค่ะ
อ่า ยกขึ้นมาแล้วก็ลง ทีนี้เนี่ยพยายามรักษาตัวให้ตรงไว้นะครับ หน้ามองตรงปุ๊บ ยกเข่าขึ้นมา ขอข้างละประมาณ สิบห้า ครั้ง เท้าลงปุ๊บเราจะไม่แตะพื้นนะ เราจะแตะแค่เบาๆเฉยๆจะไม่วางนะ
โอเคค่ะจะไม่วาง
เราก็จะขึ้น อ่า แล้วก็ลง
มันทำให้เราเกร็งกล้ามเนื้อขาตลอดใช่ไหมคะ
ขาแล้วก็ท้องด้วย ใช่
พอเราไม่เอาขาแตะพื้นมันก็จะเหมือนการทำให้เราบังคับร่างกายให้เราเกร็งตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ถูก เราจะบังคับมากขึ้นใช่
อืมแต่โฟกัสโดนง่ายนะคะตรงนี้
เนี่ยโดนขาปุ๊บอ่ะทีนี้เปลี่ยนท่าจะเป็นท่านี้ดูนะท่าต่อไปเป็นแบบนี้
จะโดนตรงนี้เลย ค่ะ
ให้ลูกนี้
ไปอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ข้างหลังปุ๊บทีนี้ดูนะเราจะไม่ใช่อย่างนี้ แต่เราจะเป็นเข่ามาดิ่งลงมาอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้
ค่ะ ค่ะดิ่งลงไป พับอย่างเดียวเข่าอยู่นิ่งๆประมาณนี้ไหมคะ
ใช่ ใช่โทษนะเข่าต้องประมาณนี้
อืม
อ่าแล้วก็ถีบขึ้นมาอ่ะลองหันหันข้างให้กล้องดู
อู้ยากเนาะ <laughs> โอเคงั้นต้องเป็นข้างนี้อ่ะ
ทางนี้ใช่อ่ะเข่าอย่างนี้แล้วดึงหนีบขึ้นมา
ไปตรงนี้นะคะอ่าหนีบขึ้น
ถูกต้องหนีบขึ้น
อืมมันต้องเป็นเรื่องของการทรงตัวน่าดูเลยนะคะถ้าพวกนี้
ถูกต้องนะครับท่าพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้ warm up ทั้งไอ้ขานี้และขานี้เนื่องจากว่าขาที่เรายืนบนพื้นเนี่ย
เก่งเนาะ
มันได้เกร็งตรงช่วงช่วงบริเวณน่องข้อเท้าถูกไหมแต่ขาที่เป็นอยู่ตรงนี้นะครับก็ใช้ในการยกนั่นเองเนาะ
ใช่
เมื่อกี้นะครับเราก็ได้ warm ไหล่ warm หลัง warm ขา warm เอวใช่ไหมทีนี้จะเป็นท่าที่ใครที่ตามดูรายการผมมาจะได้เห็นว่าเราเล่นท่านี้กันแทบทุกคลิปเลยนะครับคือท่านี้นอนกลิ้งนะครับเป็นการ
ใช่ค่ะ
warm ให้ช่วงหลังด้านล่างของเราเนี่ยนะครับมันเกิดความยืดหยุ่นที่ดีขึ้นเพื่อให้เราเล่นท้องโดนมากขึ้นนะครับก็ทำการกอดเข่าลงไปแล้วก็นอนอย่างนี้แขกรับเชิญคนที่แล้วนะครับน้องบุ๊กกี้ก็จะเจอปัญหาเดียวกันคือมันไม่ยอมกลิ้งเนื่องจากว่าหลังเราเนี่ยมันแข็งนะก็คือจะให้กอดไว้แน่นๆอาจจะสอดใต้ขาไว้ยกตัวขึ้นมาอีกนิดนึงเกร็งท้องไว้อ่านั่นแหละแล้วค่อยๆกลิ้งขึ้นมาทีนี้จะกลิ้งให้มันง่ายนะครับก็กลิ้งขึ้นมาแบบนี้เลยเอาขาเหยียดออกไป
ได้ค่ะ ไปเราไป
แล้วก็เอามือจับหน้าแข้งไว้อ่าให้ขาเหยียดตรงเลยแล้วก็จับปุ๊บแล้วก็กลับมาเป็นท่ากอดเข่า
แล้วก็กลับไปท่ากอดเข่าแล้วก็ค่อยเหมือนเป็นการจัด position ร่างกายเรามา
ถูกแล้วก็ลง ถูกต้อง อย่างนี้ปุ๊บอ่าสองสามทีแล้วก็ขึ้นมาเอ๊บทีบ ทีบ นี่นะครับสาเหตุว่าทำไมทุกคนต้องผ่านท่านี้นะครับเพราะว่าใครมาก็เป็นปัญหาประมาณนี้นะครับตั้งแต่พี่จอร์ดนะครับน้องบุ๊กกี้หลายๆคนเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นในช่วงบริเวณข้างหลังแล้วก็ขาด้วยนะครับอ่ะลองทำอย่างนี้ดูสิบครั้งป่ะ ใครที่ถูกเชิญมาออกรายการ Work Out with Me นะครับ ก็ต้องเล่นท่านี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นท่าที่เบสิกมากๆย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าอยากให้ลองเอาไปทำกันดูนะครับทีนี้นะตอนที่เรากลิ้งลงไปเนี่ยกดค้างไว้นิดนึงเออนั่นแหละ ถ้าได้แล้วอยากลองเพิ่ม
ความยากเหรอคะ
ความยากใช่คราวนี้ตอนที่กลับมากลิ้งกลับไปปุ๊บยกก้นขึ้นอีกแล้วเอาเข่ามาชิดหัวให้ได้ ทำทำให้ดูก่อนไหมเดี๋ยวพี่ทำให้ดูรอบหนึ่งอ่ะดูนะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้
อืมเหมือนต้องยกตรงนี้ขึ้นมา
ใช่แล้วขึ้นมาแตะนะครับแตะปุ๊บ
อืม
ขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ที่จริงได้ให้ทำอย่างเงี้ยไปเลยก็ได้
ได้ โอ้โห
แต่ว่าอันนี้จะยากไปหน่อย
ได้ค่ะ
นะ สำหรับใครที่เอามือไปแตะเท้าไม่ได้นะครับก็แตะแค่เข่าก็พอแค่นี้ก็ได้นะครับก็หมุนไป อันนี้ยาก นะครับอันนี้คือยากแต่ถ้าเอาง่ายๆคือแค่นี้ แล้วขึ้นมาแตะแค่ตรงนี้นะครับอ่ะลองดูดึงขึ้นมายกก้นขึ้น
ได้
เออนั่นแหละแล้วก็ไปดึง กลับไปทำเยอะๆนะครับ พูดได้คำเดียวว่าวันเดียวมันยังทำไม่เป็นหรอกแต่ว่าถ้าเรากลับไปทำบ่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มหมุนอ่ะกดค้างไว้ โอเคฮะคิดว่าพอแล้วล่ะป่ะ warm up เสร็จเรียบร้อยนะครับสาเหตุที่ต้อง warm ค่อนข้างนานนะเพราะว่าทำให้ร่างกายของเราเนี่ยพร้อมออกกำลังกายนะครับทีนี้ท่าแรกที่จะให้ลองเล่นดูนะครับเขาเรียกว่าท่า hip extension hip extension เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อท่ามันเป็นชื่อฟังก์ชันถ้าเราพูดว่างอแขนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าสรุปแล้วงออย่างนี้หรืองออย่างนี้นะครับนี่ก็งอแขนเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเราบอกว่าเป็น elbow flexion เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเป็น elbow extension จะเป็นแบบนี้เราจะลอง hip extension ขาเดียวแบบนอนคว่ำทำนะครับเดี๋ยวทำให้ดูเขาเรียกว่านั่งคุกเข่าแบบนี้นะฮะแล้วก็เข่าสองข้างเนี่ยอยู่ค่อนข้างห่างกันพอๆกับหัวไหล่นะแล้วก็กลับมาทางนี้เอามือประคองไว้จากนั้นเนี่ย
เตะ
ยกเข่าขึ้นมาใช่เตะออกไปนี่คือ
อ๋อ
hip extension นะครับทีนี้ขึ้นมาถึงนี้หลายคนบางคนทำอย่างนี้ก็ไม่ผิดแต่นะครับถ้าเราทำแล้วสูงเกินไปเนี่ยตัวเราจะเอียงขึ้นมาอย่างนี้อันนี้มันจะเริ่มไม่ค่อยโดนละวิธีทำให้โดนคือสังเกตดูนะว่าตัวเราจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมยกขึ้นมาถึงแค่นี้พอแล้วก็ลง
อ๋อท่านี้ อืม ค่ะ อื
นี่ขึ้นหายใจออกแล้วไม่ได้ขึ้นสูงมากคือเข่าเนี่ยมันขึ้นมาที่เข่าขึ้นมาแค่ตรงนี้ตรงนี้มันเท่ากันนะครับ
ม ค่ะ
เดี๋ยวทำให้ดูสิบทีอ่ะหนึ่ง สิบค้างไว้นิดนึงแล้วก็ลงช้าๆต้อง
ไหลประมาณนี้นะคะแล้วก็ยกขึ้นไป
อ่าทีนี้ตอนที่ยกขึ้นมายกขึ้นมานิดนึงอ่าแล้วอย่าให้ตัวเอียงนะครับขึ้นมาให้ตัวขึ้นอ่างอเข่าไว้เลยงอเข่าไว้
แล้วก็
อ่าแค่นั้นแหละแล้วก็ลงมา
ลงมาแล้วก็ขึ้น
อ่าแล้วขึ้น แล้วขึ้นทีนี้นะเทคนิคพิเศษนะครับที่อยากจะให้ทำคือตอนที่ขึ้นเนี่ยเกร็งท้องไว้ขึ้นแค่นี้พอแล้วก็ลงอ่าถ้าเราขึ้นเราไม่เกร็งท้องเดี๋ยวจะปวดหลังนะครับ ไม่นับขออีกทีหนึ่งมาขึ้นมาให้สุดถึงตรงนี้โทษนะครับถึงตรงนี้ค้างไว้ทีนี้เนี่ยเอวเรากำลังเบี้ยวอยู่โทษนะต้องปรับตรงนี้อ่าประมาณนี้ แล้วแค่นี้เกร็งท้องไว้ลงช้าๆโอเคแล้วก็พอ
โอเคค่ะ
เป็นไงครับโดนก้นไหม
โดนก้นค่ะแล้วก็อย่างที่บอกถ้าเกร็งหน้าท้องมันไม่มันก็จะได้ตรงส่วนนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แต่ที่ถูกเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะนี้แล้วก็อย่างนี้นะครับแต่แบบที่ผิดเนี่ยมันจะเอียงไปอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยยกขึ้นมาให้เป็นลักษณะนี้ก็พอแล้วก็ไม่ต้องยกสูงมากเกินไปนะสาเหตุที่ให้งอขาเนี่ยเพราะว่าถ้าเราขาตรงเนี่ยมันจะโดนช่วงนี้ถ้าเนี่ยเราอยากจะเน้นก้น
อ๋อใช่มันจะโดน
ใช่ไหมอ่ะต่อเลย
ค่ะ
โฟกัสหน่อยให้ตัวให้ตัวไม่เอียงเดี๋ยวพี่จับตรงนี้ไว้อ่ะลงมา ขึ้น ขึ้นอีกนิดนึง ขึ้นอีกขึ้นอีกค้างไว้ลงช้าๆนั่นแหละขึ้นมาอีกนิดนึง ค้างไว้ลงช้าๆโดนไหม
ก้น มันโดนมาก
อ่ะ ขึ้นมาค้างไว้ทีนี้เกร็งท้องด้วยอย่าอย่าบิดตัวอ่ะลงช้าๆอีกทีนึง อืมลงช้าๆแค่นี้พอเป็นไงบ้างโดนก้นไหม
โดนค่ะพวกเล่นเวทนี่เหนื่อยมาก
นะถ้าเกิด อ่าทีนี้เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าผิดแบบที่เขาเรียกว่าเมื่อกี้ผิดคือเบี้ยวถูกไหมมันจะมีผิดที่ยกขาสูงเกินไปนะคืออย่างนี้
ใช่ค่ะ อืม
เห็นไหมครับว่าหลังแอ่น
อ๋อมันจะแอน
อ่าอันนี้ผิด
มันจะปวดหลังด้วยใช่ไหมคะ
นะครับเพราะเราไม่อ่าเนี้ยปวดหลังแน่นอนแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเล่นถูก
อืม หลังจะตรง
แค่นี้เองนะครับเข่ากับไหล่เนี่ยมันจะพอๆกันไงแต่ถ้าอย่างนี้คือหลังมัน
ค่ะ
drop ลงมาแล้วหลังโค้งนะครับก็เล่นให้ถูกต้องเนี่ยเราจะยกขึ้นมาแค่พอประมาณพอเนาะ
ค่ะ
อ่าทำข้างขวา
ใช่ค่ะ
นะครับ ทีนี้เท่าที่พี่สังเกตดูเนี่ยคือพาวเล่นเล่นก้นด้านขวาเนี่ยได้ไม่ดีเท่าด้านซ้ายถูกไหมแต่เป็นคนถนัดขวา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่าพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นใครที่เคยดูรายการ Serious Workout มาก่อนเราจะอธิบายไว้ว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันมีด้านหน้าและด้านหลังที่ตรงกันข้ามกันเราถนัดด้านขวาก็จริงแต่ทำไมเราถึงเล่นก้นด้านขวาไม่โดนเพราะว่าเรากล้ามเนื้อด้านขวาของเราเนี่ยมันตึงนะครับทำให้เวลาเรายกขาไว้ด้านหลังเนี่ยมันรั้งเอาไว้กล้ามเนื้อที่ตึงคือกล้ามเนื้อช่วงนี้ช่วงด้านหน้าเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า hip flexor นะครับผม hip flexor เนี่ยหน้าที่ของมันตรงกันข้ามกับ extensor ก็คือยกขามาข้างหน้าทีนี้พอกล้ามเนื้อที่ยกขาเรามาข้างหน้าเนี่ยมันตึงใช่ไหมเราก็เลยยกขาไปข้างหลังได้ยากขึ้นไง
อ๋อ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายืดกล้ามเนื้อนี้ดีๆนะครับกลับไปบ้านไปยืดเดี๋ยวสอนท่ายืดให้เราก็สามารถเล่นให้มันสองข้าง
ค่ะ
balance กันได้นะท่าต่อไปนะครับเป็นท่าชื่อตามฟังก์ชันเหมือนกัน
ได้
leg abduction ก็เป็นท่าที่กางขาออกเอาง่ายๆนะครับทีนี้เนี่ยวันนี้เราจะอยู่กับการเล่นขาเล่นก้นค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันทำให้
ค่ะ ค่ะ
posture เราดีอ่าเขาเรียกว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นง่ายๆเลยนอนอย่างนี้นะครับหรือจะอย่างนี้ก็ได้จากนั้นเนี่ยก็ยกขาขึ้นอย่างนี้
อ๋อ
นะครับอ่า
ทำเองก็ได้นะคะไม่ต้อง
ใช่ทำได้ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับลองเล่นดู เอาแค่นี้พอไม่ต้องยกสูงนะครับเพราะว่าถ้ายกสูงเกินไปเนี่ยจุดที่หมุนจะเป็นจุดสะโพกจริงๆเรายกขึ้นมาแค่ประมาณนี้
ค่ะ ประมาณนี้
อ่าเราจะรู้สึกว่าก้นเราจะเกร็ง
ค่ะ
นะเอาแค่นี้แล้วค้างไว้แป๊บนึง อ่าค้างไว้จากนั้นลงช้าๆลงมาปุ๊บขึ้นมานี่
ไม่ต้องลง
นะ ไม่ต้องสุดก็ได้ ท่านี้ก็ไม่ค่อยยากนะครับก็เป็นท่าที่เอาไปเล่นเองได้เนาะง่ายๆ gluteus maximus เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่นะครับทำให้
ใช่ค่ะ เผาผลาญ
ยิ่งเล่นอืม
อืมมันเป็นเรื่อง
ถูกต้อง
จะเผาผลาญได้ดีเพราะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องทำให้เราเผาผลาญได้ดีขึ้นนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องระบบเผาผลาญหรือแม้กระทั่งเซลลูไลท์ช่วงนี้นะครับการที่เล่นพวกนี้ทำให้เนื้อเยื่อของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นท่าต่อไปเนี่ยเป็นท่าซูเปอร์แมนพราวเป็นคนที่หนึ่งนอนดึกสองคนที่ทำเพจฟิตเนสเนี่ยนั่งหน้าคอมเยอะวิธีแก้ปัญหาท่าแรกคือซูเปอร์แมนเดี๋ยวจะให้ลองทำแบบที่ทำอยู่สิบทีแล้วทำแบบที่พี่สอนสิบทีแล้วดูว่าแตกต่างกันยังไงเนาะอ่ะเริ่มก่อนตัก
ค่ะ ได้
หนึ่ง อ่า ผู้ชมดูไปด้วยนะครับ ก็คือน้องกำลังยกตัวขึ้น สังเกตดูว่าขาเนี่ยไม่ได้ยกขึ้นมากนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับ เรียกว่า erector spinae หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าหลังส่วนล่าง มันคือส่วนที่เราปวดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยยิ่งเล่นท่านี้เยอะๆ มันก็ยิ่งทำให้เราปวดหลังมากขึ้น
มันจะกดตรงนี้
ทีนี้หลายคนเนี่ยเวลาเล่นท่านี้พอไปปวดหลังส่วนล่างก็จะคิดว่าเฮ้ยหลังแข็งแรง จริงๆแล้วไม่ใช่ หลังของคนเราเนี่ยนะครับกล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามเนื้อทำให้เรายืนตรงหรือแก้ออฟฟิศซินโดรมที่เราอยากจะเล่นเนี่ยนะครับมันแบ่งออกเป็นโซนแต่ละโซนไม่เหมือนกัน ที่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียก lower back เนี่ยนะครับมันคือช่วง lumbar นะครับหรือกระดูกสันหลังส่วนนี้ สิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยคือเราอยากจะโฟกัสที่ส่วนนี้นะครับเขาเรียกช่วง thoracic นะครับหรือเป็นช่วงซี่โครงแล้วก็ช่วงคอเนี่ยเราไม่อยากจะเล่น เนื่องจากว่ายิ่งเล่นเยอะเดี๋ยวจะทำให้ปวดหัวนะครับก็จะแบ่งเป็นโซนนิ่งหนึ่งช่วง C cervical ช่วง T thoracic นะครับแล้วก็ช่วง L lumbar วิธีทำคือนอนตรงนี้นะครับแล้วตามองนี่
โอ้
ทีนี้ยกแค่ นะฮะแล้วก็ตรงท้องตรงนี้ยังติดพื้นอยู่นะครับยกแขนขึ้นมาสองข้างแค่นี้พอ
ค่ะ โดนจริงด้วย
ต่างกันไหม
ไม่ต้องยกขาเลยใช่ไหมคะ
ถูกไหมยังไม่ต้องยกขาเลยนะครับเมื่อกี้เราเนี่ยเมื่อกี้เราไปพยายามยกขาแล้วก็ยกตัวถูกไหมยกขึ้นมาแค่ศอก
โอ้ ใช่ ใช่
อ่าหน้ามองพื้นไว้นะครับถ้าเกิดหน้าเรามองตรงขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะตึงหัวนะครับ
มันจะโดนช่วงนี้ใช่ไหมคะช่วงการ
ถูกต้องกดค้างไว้
กดค้างไว้มัน
อ่ายกศอกขึ้นมา แล้วก็พออ่าทีนี้ตอนที่ลงนะครับเราจะไม่แปะลงไปเราจะแค่แตะเฉยๆแล้วขึ้นมาขอสิบห้าทีมานะครับตอนที่เราขึ้นหายใจออกลงหายใจเข้าสังเกตนะฮะว่าท่าพวกนี้เนี่ย movement มันน้อยมากนะครับจริงๆแล้วการออกกำลังกายพวกนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเคลื่อนไหวเยอะเวอร์ๆนะครับคือเคลื่อนไหวแค่นิดเดียวแต่ว่า
ท่านี้ movement น้อยแต่
โดนนะ
โดนกว่าท่าเพราะว่าเหนื่อยกว่าท่าเมื่อเอเมื่อกี้
อืมนะครับอ่าเดี๋ยวเราทำต่ออีกสิบทีก่อน
โดนหัวมาก
นี่เป็นซูเปอร์แมนแบบที่ยังไม่ยกขานะครับจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องของนั่งหลังค่อมนั่งหน้าคอมนานๆนะครับแล้วก็มีปัญหาปวดหลังเป็นต้นถามว่าโดนตรงนี้ไหม
ไม่โดนค่ะไม่โดน
ไม่โดนนะโอเคดีมากทีนี้ระหว่างที่พักนะเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่า
เด็ก ได้ อืมยกได้สูงกว่านี้
อ่ามันจะยกได้สูงขึ้นมันจะไม่ใช่ขึ้นมาอึ๊บแบบนี้อย่างเงี้ยปวดหลังนะครับดังนั้นเนี่ยจุดที่ควรจะติดพื้นเนี่ยคือช่วงนี้นะครับช่วงหน้าท้องของเราเนี่ยมันจะติดพื้นตลอดนะจะยกแค่นี้
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้นะแรกๆถ้าทำไม่ได้ทำทีละข้าง
อืมมันจะง่ายกว่าใช่ไหมคะ
นี่ ง่ายกว่านะครับ
อ๋ออย่างนี้ถ้าเกิดคนที่แรกๆยังทำไม่ได้ก็ค่อยๆทำทีละข้างไปดีกว่า
ถูกต้อง
อืม
สังเกตดูนะว่าหน้าจะมองพื้นตลอดถ้าหน้าเงยขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับคอเราใช้งานเยอะทำให้เราปวดคอ กดค้างไว้โอเคดี
อืมที่ตรงนี้ปวด
สลับกันก็ได้สลับสองข้างนั่นแหละ ทีนี้พยายามอย่าให้ตัวมันเอียง น้องเป็นออฟฟิศซินโดรมแบบร้ายแรงมาก <laughs> ร้ายแรงคือเขายกศอกไม่ขึ้นเลยไงกล้ามเนื้อจักแร้ตึง Work out with me เนี่ยให้ได้ออกกำลังกายด้วยกันเนาะแต่วันนี้คือน้องต้องปู basic ใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้ไปด้วยนะว่ากล้ามเนื้ออะไรคืออะไรนะครับอย่างที่เมื่อกี้เนี่ยสาเหตุที่พราวยกแขนไม่ขึ้นเนี่ยแล้วตัวเอียงขึ้นเพราะว่ากล้ามเนื้อช่วงนี้ตึงแรดเนี่ยมีหน้าที่ในการดึงแขนลงพอมันจะให้ยกขึ้นเนี่ยคือต้องใช้หัวไหล่ช่วยตรงนี้รู้สึกว่าเมื่อยไหม
มือ
ใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยพอมันเมื่อยตรงนี้เป็นแปลว่ากล้ามเนื้ออันเนี้ยมันตึงทำให้เรายกแขนไม่ได้นะครับ
เป็นปัญหาคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเกือบทุกคนเลยไหมคะพี่สายแล้วแบบนั่งหน้าคอมตลอดอะไรแบบนี้
ใช่ นั่งหน้าคอมอ่าลองดู
อืม
นะครับว่าเราทำอย่างที่พี่พูดหรือเปล่าหนึ่งนั่งหน้าคอมนาน
อ่าวันหนึ่งเกินสิบชั่วโมงอะไรอย่างนี้
อ่าสองนะครับกินข้าวต้องเท้าโต๊ะสามคือมีกระเป๋านะครับแล้วเราชอบหนีบ
อืมอันนี้ใช่สำหรับผู้หญิงอะเนาะพี่สายมันจะหนีบอะไรใช่ค่ะ
อืม ใช่ไหม ใช่ไหมครับเราจะหนีบของนะครับผมผมผมก็เป็นคือผมมี
ใช่ค่ะ
iPad ผมจะหนีบไอ้สี่คือไม่ค่อยออกกำลังกายช่วงหลังห้าคือไม่ได้ออกกำลังกายแบบยกแขนแบบนี้ยกด้านหน้าปกติอาเราจะเล่น lateral raise หรือว่าทำพวกเล่นท้องเล่นอะไรพวกเนี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นจะแล้วแบบถ้าเกิดเล่นแขนเราก็เล่น biceps คือว่าเราไม่ได้พวกนี้เท่าไหร่
อืมใช่ใช่และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือไม่เคยยืดแบบนี้ไม่เคยคิดว่ามันต้องยืดใช่ไหม
ใช่ ใช่เรามันเป็นส่วนที่แบบคนไม่ค่อยสนใจด้วยนะคะกล้ามเนื้อหลังค่ะ
นะครับ ใช่ ทีนี้ถ้าซูเปอร์แมนเนี่ยมันมีสองแบบแบบที่หนึ่งคือมือขึ้นเหนือหัวทีนี้เนี่ยอันดับแรกที่อยากจะให้น้องเล่นคือ ยกแค่มือทีละข้างสลับกัน
ได้
นะครับแบบที่สองคือยกมือสองข้างแบบที่สามที่อยากให้เล่นคือค่อยๆยกเท้าขึ้นนะครับเดี๋ยวจะให้ลองทำดูมันจะยากขึ้นนะมายกแค่เท้าขึ้นมาข้างนี้
ได้
เอาแค่นี้ก่อนโดยที่ยังไม่ต้องยกช่วงนี้เลยนะครับเอาแค่ให้เข่ามันเลยพื้นขึ้นมาแล้วก็คราวนี้ยกมือด้านขวา อืมแล้วก็ลงแล้วเปลี่ยนข้างเป็นมือซ้ายขาขวา อ่าขอสักสิบที
มันจะโดนช่วงช่วงเดียวเหมือนกับเมื่อกี้มากกว่าไม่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 กดตรงนี้
ใช่นะครับ กล้ามเนื้อที่ควรจะโดนนะครับควรจะโดนก้นและควรจะโดนตรงนี้นะครับช่วงไหล่แล้วก็ช่วงกลางหลัง น้องเคลื่อนไหวแบบออฟฟิศซินโดรมมากอะ เราหวังว่าเราจะได้เชิญมาอีกรอบหนึ่งนะครับอาจจะขอแบบสักสองเดือนแล้วเดี๋ยวมาดูว่าดีขึ้นไหมนะ โอเคตราบใดที่ไม่โดนตรงนี้คือโอเคทีนี้มันจะเป็นเลเวลอีกเลเวลหนึ่งทีนี้มันจะซูเปอร์แมนแบบกางปีกนะครับทีนี้เนี่ยกล้ามเนื้อที่จะได้ก็ต่างกันออกไปแล้วนะครับมันจะเป็นกล้ามเนื้อช่วงนี้บริเวณกลางหลังนะครับเรียกว่า rhomboid นะครับ rhomboid มีหน้าที่ในการบีบสะบักเข้าหากันและอีกกล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่งคือไหล่ด้านหลังท่านี้จะเหมาะกับคนที่นั่งหลังค่อมมากๆเพราะทำให้เราเนี่ยไหล่ไม่ห่อนะครับยกแขนขึ้นมา ทีนี้ยกตรงช่วงหน้าอกขึ้นมานิดเดียวพออ่าแค่นี้พอแล้วหน้ามองตรงไว้หน้ามองตรงนี้หน้ามองพื้นไว้
ประมาณนี้นะคะ
อ่าแล้วขึ้นมาแล้วค้างไว้ลง ขึ้น
ขึ้นประมาณนี้นะคะ
ถูกต้องครับ ไม่ต้องขึ้นสูงมากนะฮะ จะได้ใช้ช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้
ใช่ค่ะโดนแบบที่พี่ฟ้าใสบอกเลย
โดนไหมโดนไหม
ใช่ค่ะโดนแบบตรงนั้นเลย
อืม
ช่วงกล้ามเนื้อช่วงหลังบนแล้วก็ไหล่
นะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
มันเกี่ยวไหมคะว่าท่านี้มันง่ายกว่าท่าแรกที่หนูทำหรือว่าหนูเป็นคนที่ตรงนี้ง่ายเหมือนกับมันไม่ตึงเท่าเมื่อกี้หรือเปล่า
เป็นไง ถูกต้องคนที่เล่นกล้ามเยอะๆหลายคนเนี่ยทำท่าเนี้ยยากหน้าอกเนี่ยทำให้เราห่อมาอย่างนี้พอบอกให้ทำอย่างนี้ปุ๊บตึงมนุษย์คีย์บอร์ดเนี่ยจะเราจะติดอยู่ตรงนี้นะครับทำให้เล่นแบบมือยกขึ้นเนี่ยไม่ได้อ่ะพักพอแล้วต่อหน้ามองนี้หน้ามองนี้อ่าดี
คีย์บอร์ด
ดีมากอันนี้ง่าย ทีพอง่ายปุ๊บลองยกขาขึ้นด้วย นิดนึงอ่าแค่นี้พอ ไม่โดนก้นเอ้ยไม่โดนหลังนะ
ไม่โดน
ที่จริงวันนี้นะครับตอนแรกออกแบบท่ามาให้หลายท่ามากกว่านี้ แต่ว่าคิดว่าเอาแค่นี้ก่อนนะแล้วเอาทำให้ถูกก่อนสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ที่ยังดูคลิปนี้เพราะว่า
ค่ะ
follower ของเพจ Eat Clean Baby เนี่ยหลายคนอาจจะเพิ่งเริ่มออกกำลังกายถูกไหม
ค่ะ
ผมเชื่อว่าผู้หญิงไทยเนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าตัวเองอยากจะขาเล็ก อยากจะไม่มีพุงหน้าท้องเรียวนะครับอยากจะแขนลีบนะครับ
อืม หุ่นตามค่านิยมผอมๆรีบๆอะไรอย่างเงี้ย
หุ่น อ่าหุ่นตามค่านิยมนะครับคืออย่าเพิ่งไปคิดว่าออกกำลังกายเพื่อให้ได้แบบนั้นนะฮะคิดก่อนว่าทำยังไงให้ฉันตื่นมาตอนเช้าเนี่ยกระฉับกระเฉงทำไงให้เรานั่งทำงานแล้วไม่เมื่อยไอ้ไม่เมื่อยเนี่ยสำคัญระหว่างวันเนี่ยถ้าเรากำลังมีความเมื่อยล้าอยู่เนี่ยแปลว่าคุณยังร่างกายไม่แข็งแรงออกกำลังกายแค่นั้นก่อนอืม
จริงค่ะ อืม อ๋อ ก็เหมือนกับอาหารคลีนนะคะแบบว่าพาก็ไม่อยากให้คนคิดว่าเออกินอาหารคลีนไปเพื่อจะได้มีหุ่นแบบนั้นแต่จริงๆแล้วอาหารคลีนอ่ะคือมันดีต่อสุขภาพภายในร่างกายของเราอยู่ในอวัยวะของเราในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะก็อยากให้คนโฟกัสตรงนั้นมากกว่าเหมือนกันค่ะ
อืม โฟกัสเรื่องสุขภาพแล้วก็เขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินอาหารคลีนหรือเรื่องการออกกำลังกายนะครับมีคำถามที่อยากจะคุยกันท้ายรายการแล้วกันวันนี้อยากจะคุยกันให้เคลียร์เรื่องของคำว่ากินคลีนเนี่ยว่านิยามคำว่ากินคลีนของแอดมินเพจ
ค่ะ อืม
Eat Clean Baby เนี่ยคืออะไรอ่ะ
ก็สำหรับพาวนะคะ อาหารที่มาจากธรรมชาติอะค่ะโดยที่ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งอะไรมากมายพาวจะเจอคำถามบ่อยมากคุณพาวคะทานอันนี้คลีนไหมอันนี้คลีนไหมอันนี้คลีนไหมมันเทศทานได้ไหมคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าอาหารทุกชนิดอะค่ะมันก็คืออาหารคลีนหมดเพียงแต่ว่ากว่าจะมาถึงเราอะมันอาจจะถูกผ่านกระบวนการอะไรสารพัดมาค่ะซึ่งถ้ามันเป็นอาหารคลีนก็คือเราคิดแค่ว่าเราทานอะไรที่มันมาจากธรรมชาติที่สุดอะค่ะอย่างเช่นไข่อะถ้าเกิดเราเอาไปต้มมันก็คือไข่ต้มแทบจะไม่ผ่านอะไรเลยสารอาหารยังอยู่ครบแต่ถ้าเราเอาไปเจียวเอยมันก็จะมีน้ำมันเป็นส่วนประกอบมีเครื่องปรุงโอเคกว่ามันจะเข้าร่างกายเราไปแยกไปย่อยไปดูดซับวิตามินมันก็จะยากกว่าค่ะแล้วก็อย่างคำถามที่ว่าทานพวกข้าวขาวทำไมไม่คลีนอ่าข้าวก็มาจากธรรมชาติแต่จริงๆแล้วทุกคนก็น่าจะทราบว่ากว่าจะมาเป็นข้าวขาวมันก็จะผ่านการขัดสีมาค่ะนั่นเองก็คือเหมือนกับว่าเราจะต้องเลือกสิ่งที่มาจากธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนั่นเองอะค่ะพี่ฟ้าใสก็นิยามง่ายๆก็คืออะไรก็คลีนหมดเพียงแต่เราต้องรู้จักฉลาดเลือกที่จะทานค่ะ
อืม อืม ถ้าเคลียร์แล้วนะครับมันก็แปลว่าที่จริงเราแทบจะกินอะไรก็ได้เลย
ใช่ค่ะ
ขอให้มันหนึ่งคือสารเคมีน้อยถูกไหมผ่านขบวนการที่เป็นขบวนการแบบยากๆขึ้นมาน้อยนะครับเช่นเอาช็อกโกแลตเป็นต้นช็อกโกแลตแท้กับช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลตแบบผ่านไฮโดรเจนเนี่ยกินเข้าไปก็รู้
ใช่ใช่ ใช่ก็ ใช่ ใช่ค่ะอย่างแบบชอบเป็นช็อกโกแลตพวก
อืม
spread ที่เขาขายกันนะมันก็จะผ่านกระบวนการกรรมวิธีที่มีพวกไขมันปาล์มมาการีนคือทานแล้วเราจะรู้เลยว่ามันมันแล้วมันมีติดเพดานมีอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ดีต่อร่างกายด้วยค่ะเพราะเป็นไขมันทรานส์ใช่
อืม ใช่มันจะติดเพดานปาก ถูกต้องนะครับอ่าเรากินอย่างน้ำปลาคลีนไหมกินเค็มที่จริงเนี่ยมันเป็นเรื่องของกินให้มันพอดีพอดีอันนี้ที่พี่เชื่อเนาะ
อืม คือพามีความรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องลดโซเดียมไปเลยหรือว่าอะไรไปเลยค่ะคือการกินคลีนคือเราต้องทำให้มันเป็นสายกลางอะค่ะเราต้องทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตแบบนี้ได้ทานอาหารแบบนี้ได้โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเอ้ยเราถูกบังคับอยู่กินได้มันไม่คลีนแต่เราก็อย่าใส่มากเท่านั้นเองก็คือประมาณนั้นค่ะ
อืม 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 อืมนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องพราวมากนะครับใครที่อยากเข้าไปติดตามเพจ Eat Clean Baby นะครับก็จะมีเมนูต่างๆนานานะครับเกี่ยวกับเรื่องการกินคลีนแต่ทีนี้คืออย่างที่บอกคือมันไม่ได้แปลว่าเราต้องกินแต่ไก่ต้มไข่ต้มแต่มันกิน
ใช่ค่ะ ใช่
มันกินได้หลากหลายกว่าที่คิด
จริงๆอาหารคลีนไม่ได้น่าเบื่อนะคะอยากให้ลองมาดูในเพจว่ามีเมนูแบบสารพัดแบบบางอย่างเราไม่คิดว่าเอ้ยมันคลีนได้จริงๆมันก็คลีนค่ะอยากให้ลองมาดูกันเปิดใจให้กับอาหารคลีน
อืม ครับผมก็วันนี้นะครับ ใครที่อยากจะดูยืดเส้นต่อก็อยู่ต่อนะครับส่วนใครที่อยากจะลาตรงนี้ก็กด
ค่ะ
subscribe นะครับ ติดตาม channel Fitjunctions Channel นะครับ ก็จะออกรายการใหม่ทุกตอนนะฮะป่ะเรามายืดเส้นกันต่อนะครับ
ได้ค่ะ
อืม สวัสดีครับ อ้าวเหรออ่ะ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จริงๆนะยืดเส้นเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้เยอะนะครับ แต่วันนี้ขอเจาะแค่สองท่านะครับ คือท่าที่หนึ่ง hip flexor จำได้ไหมที่เมื่อกี้เรายกขาแล้วมันตึงนะครับ
ได้ค่ะ
ก็คือช่วงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ท่าที่สองนะครับคือ lat นะครับ lat คือจักรแล้ทำให้เรายกแขนไม่ได้ เรามาเริ่มจาก hip flexor ก่อนนะครับเดี๋ยวนั่งคุกเข่าลง
ได้ค่ะ
เอามืออีกข้างหนึ่งจับพื้นไว้ แล้วก็เกร็งก้นขนบก้นขึ้นมา
หัวเข่าต้องอ้ามากกว่าหัวไหล่ด้วยใช่ไหมคะ
ประมาณนี้น่าจะจะไม่ใช่ขนาดนี้นะครับ
อ๋อแต่คือประมาณไหล่
หัวเข่านี่ก็ประมาณหัวไหล่
โอเคค่ะแล้วก็เอามือเท้าไว้
เท้าไว้นะครับทีนี้มันไม่ตรงตัวไม่ตรง
แล้วประมาณนี้นะคะ อ่า
อ่าตัวโทษนะ ตัวต้องมาทางนี้หน่อย
อ๋อแต่ว่า
ขยับแขนมันหน่อยแขนกับขาเราไม่เท่ากันนะแขนต้องมาอยู่ตรงนี้
ได้
แล้วเอาแค่นี้พอ ทีนี้เกร็งท้อง เกร็งก้น อ่าเรายกก้นขึ้นนิดนึง มันจะตึงตรงนี้
อืมใช่
ตึงไหมกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับ เรียกว่า hip flexor นะครับ
โหยืดท่านี้ยืดหน้าดูเลยพี่สายชอบอ่ะ
ตึงไหม ชอบไหม ทีนี้เกร็งท้องไว้ด้วย
ใช่ใช่ยืด
เกร็งท้องไว้ อ่า ทีนี้เวลายืดท่านี้เสร็จแล้วนะครับ ค้างไว้ หายใจเข้าออกประมาณสิบครั้ง อ่า ใครที่มีปัญหานะครับ เล่นกล้ามท้องเราไม่ค่อยโดน หรือมีปัญหาเล่นกล้ามก้นไม่ค่อยโดนนะครับ ยืดท่านี้เยอะๆนะครับ ท่าที่ผิดคือท่าที่ผิดคือเงยหน้า อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนท่าดู คือยืดแรดให้เราชูแขนได้มากขึ้น จับเสาไว้นะครับ จากนั้นเนี่ยดึง พอดึงปุ๊บ ถ่ายน้ำหนักก้นไปข้างหลัง แล้วกดตัวลงนะครับ
ดึงก้นไปข้างหลังแล้วก็กด
ใช่อ่า มันจะตึงช่วงบริเวณนี้
ได้ค่ะ
ลองดู กดก้น
ก้นไปข้างหลัง
นั่นแหละ เอาแค่นี้ก่อน
ใช่ค่ะตึง
ทีนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือลองดึงสะบักกลับมา ดึงสะบักไว้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ตึงตรงนี้ไหม
ตึงค่ะตึง
โอเคค้างไว้นะครับ ทีนี้อยากจะให้ได้มากขึ้น ลองบิดตัวไปทางนี้ อ่า บิดก้น พอพอเราเทน้ำหนักมาฝั่งเนี้ย มันจะทำให้มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะตึงมากขึ้น
อ๋อก็คือเท
ใช่ อ่า ลองเปลี่ยนข้างดูนะครับ ใครที่มีปัญหายกแขนไม่ค่อยได้นะครับ หรือว่ามีปัญหาเมื่อยหัวไหล่นะครับ ก็ลองทำท่านี้ดู
รับประกันตึงโดนแน่นอนค่ะรับรองทำไปแล้วสบายสบายไหลเลยทีนี้
อ่ะ
โดน
โอเคนะครับ ก็ระยะเวลาในการทำนะครับ ก็ประมาณ สิบ ลมหายใจช้าๆนะครับ ไม่ต้องไปนับเป็นวินาทีก็ได้นะครับ โอเคนะ วันนี้ก็ลากันอย่างจริงจังนะครับ ก็ขอบคุณ
อันนี้ลาจริงๆแล้วนะคะ
จริงๆ ขอบคุณน้องพราวมากนะครับที่มาเจอกัน
ค่ะขอบ ค่ะขอบคุณฟ้าใสนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ติดตามมาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe channel ของเราที่ตรงนี้ด้วยนะครับ